ตอนนี้ มา ชิม วากิวครับ ย่างมา จิ้ม อืมแต่มันหอมเหมือนกับมีตะไคร้ด้วยนะ มาแล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกช่วยกินตามสบายครับ พี่โดพี่โดสวัสดีครับยัง
สวัสดีสวัสดีครับเพื่อนๆครับโดโด้พาเที่ยวพอต้องกินแบบว่าในช่วงทุก
อืมมองกล้อง อืม วันนี้ วันสบายๆฮะวันอาทิตย์ ก็เลยพากันมานั่ง อยู่ที่ห้างเซ็นทรัลฮะแบบสบายๆอยู่ในร้าน ฟูจิใช่ไหม ชื่อร้านฟูจิใช่ไหม เป็นครั้งแรกที่เราเข้ามาที่ร้านนี้นะครับ ก็เลยสั่งอาหารไปหลายอย่าง ครูตั๊กสั่งอะไรไป ของครูตั๊กมีอะไรมั่ง
สั่ง อะไรล่ะ ยำปูอัด
ยำปูอัด
แล้วก็ปลา สเต็กปลามั้ง
ของโดโด้มี กุ้งเทมปุระ เทมปุระพิเศษมีผักมีอะไรทอดด้วย แล้วก็ยากิโซบะ ส่วนส่วนผมผมสั่งเนื้อวากิวไปครับเพื่อนๆลองกินเนื้อวากิว แล้วก็ เหมือนเดิมจริงๆเข้ามาร้านเนี้ยเพราะผมอยากกินหัวปลาแซลมอน ต้มซีอิ๊วนะ เขาว่าของเจ้านี้อร่อย เราเคยกินหัวปลาแซลมอนของ ร้านอาหารญี่ปุ่นนะแต่เป็นยี่ห้ออื่นอะไร ไคเซน เดนโซหรืออะไรเนี่ยเพื่อนๆลองค้นคลิปดูนะ แต่วันนี้มากินที่ฟูจิแห่งนี้ อ้าวอย่างแรกมาแล้วอันนี้อะไรครับ อ่า ยำอะไรนะปลาปูปูอัด
ยำปู
สวยงามมากครับอืม
เสียง
อืมเมนูของครูตั๊ก ยำปูอัด อืม หมุนหมุนดู ยำปูอัดครับ คือร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ได้ชื่อว่ามีความสวยงามนะนะในการจัดจาน น่าจะมีอะไรบ้างล่ะนี่เป็นสาหร่ายนะคุณ นี่น่าจะเป็นสาหร่าย เดี๋ยวถามน้องก่อน น้องอันนี้คืออะไรซีอิ๊ว โชยุ โชยุ อืมซอสโชยุแล้วก็ ผมสั่งชาเขียวร้อน อืมชาเขียวร้อน ชาเขียวร้อน มีมาให้เป็นกาหนึ่งด้วยใช่ไหมฮะ เติมได้ แล้วก็ชาเขียวเย็นก็จะเป็น ไม่มี refill ก็หมดอันนี้ก็หมดเอออันนี้ก็ชาเขียวซึ่งเขามีขายอยู่ทั่วไปแล้วฮะ ยี่ห้อฟูจิ ผมสั่งก็เลยสั่งมาลองกินเป็นแบบร้อนบ้าง อืม อืมร้อน แล้วเขาก็ใส่อันนี้มาเนี่ยมีมีน้ำชาเขียวอยู่ในนี้เยอะเลย แต่ว่าไม่มี refill คุณตั๊กชิมอันนี้ ไม่ผิดหวังคุณตั๊กบอกไม่ผิดหวังอร่อยเหรอ
อร่อย
อร่อยอาชิมที่มันเป็นยังไง เหมือนยำไหมอืม
มันก็จะมีสามรสเปรี้ยวหวานเค็มแต่แต่แต่จะเน้นเปรี้ยวมากกว่า
มันเหมือนยำไทยๆไหม ไม่เหมือน
ไม่
อืม อันนี้อะไร น้ำคุณสั่งแตงโมปั่น แตงโมปั่น เดี๋ยวผมลองชิมนะครูตั๊กเขาบอก คุณเอานี่ออกให้หน่อยดิ ชิม พี่โรจะลองไหมปูอัด ปกติพี่โรกินไหมเนี่ยปูอัดเนี่ย ไม่
กินอยู่
โดโดเอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอา พี่โรไม่อยากลอง
หวาน
เอออืม อร่อย คือรสชาติเหมือน รสชาติแบบเปรี้ยว
เปรี้ยวนำ
เหมือนยำไทยนี่แหละ อืม แต่มันหอมเหมือนกับมีตะไคร้ด้วยนะ มาแล้วครับ ที่ผมรอทาน หัวปลาแซลมอน นึ่งซีอิ๊วของทางร้านฟูจิ ที่เขาล่ำลือว่าอร่อย นุ่ม อืม ตรงนี้น่าจะเป็น เจี๊ยบใช่ไหม กระเจี๊ยบเนาะ นี่ไชเท้า นี่เห็ดหอม อันนี้ก็แครอท อืม จัดจานมาอย่างนี้เลยฮะ คนญี่ปุ่นชอบทานกระเจี๊ยบมาก หอมหมุนรอบนะ เห็นภาพอาหารสวยๆก็เก็บภาพฝากเพื่อนๆนะฮะ แล้วนี้อะไรคุณฝอยๆข้างบนนี่อะไร
กินมาก
ขิงหรือเปล่า ชิมดูดิอ่ะชิมชิมแล้วบอกดิว่าคืออะไร
กิน
ขิง อืม มันคงจะเข้ากันดีเนาะกับขิงกับ เนี่ยคงจะหอมหวน ชิมสักกำ จริงๆที่จริงผมไม่ได้เตรียมที่จะมาถ่ายทำคลิปนะฮะ แต่เห็นความสวยของอาหารน่ะ น่ากิน น่ากินก็เลยถ่ายทำ ก็เลยใช้กล้อง ใช้กล้องมือถือนะ ชิม เอาคุณตักชิม พี่โด อืม ชิมสิ อ่า มาอีกแล้ว มาอีกอย่าง
สเต็กปลากระพงนะคะด้านไหนคะ
นู่นครับ นู่นครับ สเต็กปลากระพง
ได้ด้วยค่ะ
อันนี้ข้าวนี่มากับสเต็ก มากับไหน
มาช่วย
ชุดสเต็กมีข้าว อ๋อ มันเป็นชุดกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นชุดค่ะ
ผักก็จะมี
อืม เป็นชุด สเต็กปลากระพง จะมีข้าว มีนี่ฮะ ตัวสเต็กปลากระพง แล้วก็มีเครื่อง นี่น้ำจิ้มใช่ไหม นี่สลัด คุณ แล้วก็มีอะไรล่ะ เราจะกินกันเป็นไหมเนี่ย
เป็น
<laughs> เออ อันนี้อะไร คุณเปิด คุณเปิดดู เป็นน้ำซุปไงอะไร ซุป ซุปเนาะมันดูดไว้
ให้น้องเป่าน้องมันดูดไปให้ให้น้องน้องน้องมาเปิดให้หน่อยมัน
เออ
มันร้อน
มัน มันมีความร้อนแล้วก็ดูดไว้ก็เลย
ค่ะยากิโซบะของไข่ค่ะ
ยากิโซบะ อ่า ทางนี้ อ่ะ ให้พี่โดโด้คุณ ยากิโซบะของพี่โดโด้ พี่โดโด้ทานเลย ยากิโซบะ คุณลองชิมดูอาจจะต้องใส่ซอสให้พี่โดโด้เปล่า อืม พี่โดโด้ดูยากิโซบะ
น้องพี่บานเปิดให้หน่อย
อัน อัน อันนี้อะไรนะ อ่ะพริก และอันนี้
อันนี้จะเป็นโชยุ
โชยุ อืม
อร่อยอร่อย
เปิดพริกนะคุณ พริกนะ และอันนี้โชยุ อืม
นี่ซีอิ๊วใช่ไหม
เออ ซีอิ๊วญี่ปุ่น โชยุ ซีอิ๊วญี่ปุ่น
เดี๋ยวดิ อ่ะเดี๋ยวครับ ใส่เลยลูก
แล้วพอนี้มาเขาบอกว่าเป็นพริกไทยญี่ปุ่น พริกไทยป่นญี่ปุ่น คุณจะลองไหมพริกไทยญี่ปุ่น เพราะว่า
ใส่ที่โดโด้ใช่ไหม
อืม ลองชิม คุณลอง คุณลองพิสูจน์ก่อน ไม่เคย มันจะเผ็ดจะอะไรไหม ใส่ลองแตะแตะ เขาบอกเป็นพริกไทยญี่ปุ่น จะลอง ผมจะลองนะฮะ
เป็นไง
อย่าใส่ให้พี่โดเลย กลิ่นไม่คุ้นเคย กลิ่นไม่คุ้นเคย คุณ คุณอาจจะไม่ชอบอ่ะ เพราะคุณจะ คุณตักจะ อะไรมีปัญหากับกลิ่นแปลกๆนะ เนี่ยซุป
อันนี้อะไร
พระเอกของเรื่องยังไม่มาฮะ พระเอกของเรื่องก็คือเนื้อวากิว ผมขอนี้ได้ไหม ชิมอืม ขอชิมเห็ดแย่งเห็ดผมชอบเห็ดเข็มทองฮะ แย่งเห็ดครูตักมากิน อืม อร่อย อืม ครูตักกินแบบชาวญี่ปุ่นกินสิ ต้องยกถ้วยด้วย ข้าวแบบไหน
ข้าวนิ่ม
ข้าวญี่ปุ่นนะคุณ
อืม
ครูตักบอกคุ้นเคยแต่ข้าวหอมมะลิชอบไหมอันนี้โอเคไหม
ข้าวนิ่ม
อืม กินด้วยกันครับ อืม อร่อย หอมอร่อย อืม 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 ตัวซุปอะเขาหอมมากอะ อืม อืม อันนี้มันเป็นเครื่องปรุงของพวกนี้นะคุณ ลองไหม อยากจะสั่งเห็ดเข็มทอง ที่เขาผัดเนี้ยมากินเปล่าๆอ่ะก็มีไหม
น่าจะมี
มันอร่อยมาก เขาผัดแบบเนาะผัดหอมกระทะอะ มันอร่อยมากอ่ะ ดูในเมนูนี้เขามีให้สั่งไหม เนี่ยมาอร่อยเนี่ยตรงเนี้ย มันผัดแบบหอมกระทะอ่ะเขาน่าจะผัดกับซีอิ๊วญี่ปุ่นแล้วก็หอมกระทะ อืม มาแล้วครับวากิว เชิญตรงนี้เลยครับอืม อืม อันอันนี้ คือ ซีอิ๊วญี่ปุ่น ซีอิ๊วญี่ปุ่น มา นี่ครับ วากิว อืม อ๋อเทมปุระมาอีกแล้ว เราสั่งเยอะไปเปล่า คุณจัดโต๊ะหน่อย คุณคุณคุณยกโชว์ให้ผมถ่ายเป็นหน้าปกหน่อยดิ ตอนนี้ มา ชิม วากิวครับ ย่างมา จิ้ม อืม อืม อร่อย นุ่ม ละลายในปาก คุณตั๊กชอบอันนี้เหรอ นี่ครับ อืม เหมือนกันไหม ไม่อันเนี้ย อันนู้นมันต้องจิ้มอันนี้นะคุณ อันเนี้ยต้องจิ้มอันนี้ ลองชิมฮะ อืมนี่น่าจะเป็นปลาหมึก เอานี้ละลายในนี้ก่อน อืม จะกินคำเดียวนะได้ไหม อืม แป้งเขากรอบมาก หอม กิน กินวากิวครับ อืม นี่เป็นหอมใหญ่ เทมปุระ เทมปุระจะจิ้มกับนี่ครับ อืม อร่อย ไม่กินอีกสิ อิ่มแล้วเหรอ ไม่อิ่มเลยจัง
ไม่ถึงจาน ไปจาน
บะหมี่ไปชามเบลเลอร์ใช่ไหม เมื่อเมื่อกี้ที่ผมกินไปคือฟักทอง กินไปคือฟักทอง ดูกินวากิวดูก่อน
ไม่กิน
อืมเห็นไหม พี่โดพี่โดอิ่ม เจอโซบะไป หนึ่ง น้ำจิ้มก็ออกเปรี้ยวๆครับ มีเทมปุระ กิมจิ อืม ยูโรกินเทมปุระต่อ
ก็อยากกินเลยอิ่ม อะไร
แซลมอนกินก็อิ่มเลยเนาะ กินก็อิ่ม กินหัวปลาแซลมอน อร่อยที่น้ำ น้ำซีอิ๊วเขาเนี่ย น้ำซีอิ๊วเข้มข้น
ข้าวของเขาไม่เหมือนข้าวบ้านเราใช่ไหม
ข้าวญี่ปุ่น
ข้าวของเขาอร่อย
เป็นไง
เอาไหมลองดู
คุณลองเอาเอาน้ำซีอิ๊วไปราด น้ำซีอิ๊วอร่อยมาก ไปราดกับข้าว ปลาด้วย
อืมอร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
ปลาด้วย
ข้าวมันเด้ง
ก็วันนี้ไปถ่ายทำคลิป ตลาด น้ำ เอ่อสองคลองวัดตลิ่งชัน ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน ก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามชม คลิปแล้วก็ว่างๆก็ไปเที่ยวตลาดน้ำ สองคลองวัดตลิ่งชันนะ เพราะว่าตลาดนี้เขาเป็นตลาดชุมชนแท้ๆนะ ไม่มี ผลประโยชน์ของ เป็นในในด้านธุรกิจ แล้วก็ คนที่มาขายพ่อค้าแม่ค้าก็คือชาวชุมชน แล้วก็เหมือนกับเป็นกูรูอ่ะเขาทำอะไรอร่อย ทำอะไร ถนัดที่จะทำอะไรก็เอามาทำให้ รับประทานกัน แล้วก็บรรยากาศดีครับนั่งอยู่ริมน้ำแล้วก็มีเรือกาแฟนะมีคลิปหนึ่งเป็นเรือ เรือ ขายกาแฟเรืออายุห้าสิบปีอ่ะเพื่อนๆลองไปตามดู ใส่ขิงด้วยอร่อยมาก ชาเขียว ค่อยๆเล็มปลาไปกันไปเรื่อยๆครับ พี่โดอิ่มแล้วโดนยากิโซบะ ไปชามหนึ่ง ครับมาช่วยกันกินปลา อันนี้แซลมอนนี่เป็นไง ไม่พริกคุณไม่กินพริกใช่ไหม ไหนไหนผมจะชิมข้าวญี่ปุ่น ชิมข้าวญี่ปุ่นกับปลาแซลมอน ครับเหลือข้าวญี่ปุ่นแล้วให้ชิมเดี๋ยวกินข้าวญี่ปุ่นกับ ปลาแซลมอน ปลาแซลมอน ไม่ถนัดนะไม่ค่อยถนัดเรื่องใช้ตะเกียบเท่าไหร่ ช้อน ข้าวญี่ปุ่นเขาเม็ดจะสั้นๆใช่ไหมคุณตั๊กไม่เหมือนข้าวหอมมะลิบ้านเรา แต่คุณตั๊กว่าไงเป็นไงนุ่ม อืม อืม กระเจี๊ยบนี่มีประโยชน์ ขิงไก่
เนี่ยคุณบอกว่าคุณบอกว่าคุณเนี่ยกรดไหลย้อนอันนี้ดีที่สุดเลย
อืม กระเจี๊ยบเขามีเมือกนะใช่ไหม
เมื่อมันเที่ยวกับ
กระเจี๊ยบเขามีเมือกมันจะไปเคลือบ
เที่ยวกับพ่อ
แก้ แก้เรื่องกรดไหลย้อน ก้างเขาใหญ่ฮะเคลียร์ง่าย ครับเพื่อนๆครับ หัวปลา การเล็มหัวปลา เกลี้ยงครับ เหลือแต่ กระดูกหัวปลา ทุกอย่างอิ่มอร่อย เกลี้ยงเกลาครับ โดอิ่มยัง
แล้ว
โดครับ
อิ่มแล้ว
คุยกับพ่อหันมาทางนี้ได้หันไปทางไหน อืม อิ่มไหม
ครับ
อืม
มองนั่นแหละมองมองกล้องเออ
โอ้
มองกล้องเออ
ไปไปยัง
นั่นแหละเก่งมาก
กลับกันแล้วครับ มื้อนี้เท่าไหร่นะคุณ
พันแปดร้อย เท่าไหร่นะ
ของใครกินแพงที่สุดเนี่ย ของใครใครกินแพงที่สุด
คุณกินแพงที่สุด
อะไรแพงที่สุด
พันแปดร้อยสี่สิบห้าบาทไอเนี่ย อะไรนะของคุณเนี่ย
เนื้อ
อ่า
วากิวเท่าไหร่
วากิว สี่ร้อยสิบบาท
นี่ครับ ก็เดี๋ยวเรา เดินทางกลับไปเดินเล่น กันต่อก่อนนะครับ ค่อย กลับบ้านเนาะ
บ้าน
ไปโดอิ่มยัง
อิ่มแล้ว
อ่ะงั้นสวัสดี เอฟ ซี ก่อน
ไอ้ที่ก่อน
สวัสดี
สวัสดีครับ
เจอกันคลิปต่อไปครับ
สวัสดีค่ะเอฟ
อ่าฮะ
ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ค่ะคุณตั๊กก็ จะมานำเสนอเสื้อช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะเขาเรียกกินตามสบายใส่สบายนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ได้สั่งจองนะคะ ก็สามารถสั่งจองได้ในคลิปด้านล่างเลยนะคะพี่โด
มา
แล้วก็ใส่สบายๆนะคะ เมื่อตอนนี้อากาศก็เริ่มร้อนนะคะ ผ้าในบางใส่สบายนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ ที่สนใจนะก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ในคลิปด้านล่างค่ะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ไป เร็วๆไปน้อง